ทั้งหมดนะครับเบ็ดเสร็จอยู่ที่แสนสามนะครับเดี๋ยวสำหรับในชุดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับหกคูณหกนะครับอ่าเสียงกลางก็หกใบนะครับตู้เบสก็หกใบนะครับตู้เบสก็จะเป็นของ MP นะครับตัวตัวท็อปนะครับตะแกรงปั๊มนะครับตัวนี้แล้วก็ตัวเสียงกลางก็จะเป็นตัวซีรีส์นะครับ SC หนึ่งหนึ่งสองนะครับจำนวนหกใบนะครับชุดเครื่องครับที่ลูกค้านะครับได้อัปเกรดเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีมิกเซอร์แล้วก็จะมี processor นะครับของ Marani นะครับ ดี พี เอ สองหกศูนย์ ที พัทแล้วก็ตัว First Amp Pro นะครับ เอฟ เอ เอฟ เอ็กซ์ ซี ดี หนึ่งแท่นนะครับอันนี้ก็เป็นของลูกค้าอันเดิมที่ลูกค้าใช้ระบบอนาล็อกอยู่นะครับตัวนี้ก็ลูกค้าอัปเกรดเป็นดิจิตอลเลยนะครับไมลอยก็จะเป็น Microtech ครับตัวนี้ บัคติแลกก็จะเป็นของ เอ็น พี เอส มิกเซอร์นะครับผมก็จะเป็นของ s a b e s นะครับ เอ็ม จี พี หก เอ็กซ์ ใส่ rack ไว้ให้เลยอันนี้ก็เป็น power ที่มีอยู่แล้วของลูกค้าอ่าตัวนี้ก็ลูกค้าอัปเกรดนะครับไม่ว่าจะเป็น power amp คอสนะครับ Marani แล้วก็มิกเซอร์นะครับก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงชุดนี้พร้อมสายลำโพงนะครับพร้อมสายสัญญาณก็เบ็ดเสร็จนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนะครับลูกค้ามาอัปเกรดนะครับหรือลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วนะครับอยากให้ทางร้านฮิปโปเราอัปเกรดอุปกรณ์ให้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาทางร้านเราก็จัดเซตให้ได้นะครับมีปัญหาอยากอัปเกรดเพิ่มเติมหรืออยากเปลี่ยน processor อยากลองหันมาเล่นเป็นดิจิตอลนะครับอย่างนี้ก็ยินดีครับเดี๋ยวทางร้านฮิปโปเราให้คำปรึกษานะครับเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนิดนึงว่าเสียงชุดนี้จะเป็นยังไงนะครับไปฟังกันเลยครับผม
ยังคิดคนเป็นอดีตไร้สิทธิ์จะมาเรียกร้องแค่ฟังเสียงเพียงสายตาจ้องพอได้ต่อลมชีวิตหัวใจร่ำหาจึงดื้อมามองหน้าสักนิดถึงแม้ประตูใจปิดขอสิทธิ์เพียงรู้ข่าวใจสบายดีหรือเปล่า
พรุ่งนี้แล้วเจ้าสิเข้าพาพัน ส่วนอายเป็นมือสังหาร เชือดวัวเลี้ยงงาน เสียงลั่นโหแซว ช่วยงานกินดอง ให้น้องคบกันทุกแนว ตำแหน่งอายคนห้างแถว ก็เป็นเกียรติแล้ว
อ่าโอเคครับหลังจากที่ได้ฟังเสียงกันไปแล้วนะครับถ้าหากใครชื่นชอบนะครับอยากให้ทางร้านฮิปโปเราอัปเกรดให้นะครับชุดนี้ก็ของลูกค้าเพิ่มเติมนะครับเข้ามาก็อยู่ที่แสนสามนะครับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับผมโอเคครับใครที่เข้ามาชมแล้วช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับคลิปนี้กับผมช่างบองแล้วก็ทีมงานนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ